สวัสดีครับ ทุกคนครับ หลังจากที่พาชมบริเวณนะครับของสงวนฟาร์มไปแล้วนะครับเนาะตอนนี้ก็มาเตรียมในการประกอบอาหารครับวัตถุดิบอุปกรณ์ก็จัดเตรียมมาแล้วนะครับอยู่ที่เชฟนะครับเชฟหัวงอกๆนี่แหละ นะฮะว่าจะสามารถรังสรรค์เมนูออกมา ได้อร่อยอร่อยขนาดไหนเพื่อต้อนรับนะครับแขกที่มาเยือนสงวนฟาร์ม
ก็น่าจะเชื่อม
อันนี้คุณสงวนฟาร์มทำอะไรครับ
ลองเดาสิครับว่าว่าคืออะไรครับ
ไม้ทุบหรืออะไรครับ
ไม่
โอ้โหอุปกรณ์สงวนฟาร์มสากกระเบือครับทุกคน นี่วัตถุ อุปกรณ์แบบง่ายๆครับโอ้โห
สังเกต
บรรยากาศบ้าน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 
นะครับบรรยากาศบ้านๆจริงๆครับ
อร่อยไม่อร่อยให้
นะครับ
ลองสังเกตเซฟครับ
นี่แหละครับ
ทำจนหัวงอกแล้วครับ
อุปกรณ์ สากตำพริกนะครับของสงวนฟาร์มนะครับอุปกรณ์แบบง่ายๆเลย นะครับอุปกรณ์แบบง่ายๆครับวันนี้นะครับมาเยือนสงวนฟาร์มก็มีเชฟเนี่ยฮะเชฟใหญ่เลยนะครับ
เชฟทำตั้งแต่ตัวเล็กๆจนหัวงอกครับ
เชฟเชฟประจำฟาร์มนะครับของสงวนฟาร์มไม่รู้ว่าวันนี้เขาจะรังสรรค์เมนูได้เลิศรสขนาดไหนนะครับนะฮะว่าแขกผู้มาเยือนจะชื่นชอบรสมือของเขาขนาดไหนครับตอนนี้กำลังเตรียมนะครับโขลกพริกอยู่นะอุปกรณ์ คล้ายๆจะเป็นการทำอะไรครับเชฟผัดอะไรนะ ผัดเผ็ดกบอ๋อผัดเผ็ดกบครับวันนี้นะครับนะวัตถุดิบนะครับก็มีแบบนี้ครับนะฮะอุปกรณ์เครื่องปรุงนะครับเชฟกำลัง นะครับตำพริกนะครับได้สากกระเบือจาก นะสงวนฟาร์มนะครับผลิต
เรามีฝรั่งมากินด้วยนะครับ
นะมาให้นะครับ นะนะครับนี่ก็คือ
เรามีฝรั่งมาด้วยครับ
อ๋อมีฝรั่งมาด้วยนะ
ฝรั่งมาด้วยครับฝรั่งมาจะมากินด้วยครับวันนี้
ครับ ครับ นะนี่แหละครับวันนี้นะครับมารวมตัวกันนะครับที่สงวนฟาร์ม
มาสองครับฝรั่ง
นะครับมาชิมฝีมือเชฟนะครับแล้วก็
เชฟกระทะบุก
นะครับอาหารนะครับที่ได้จากสงวนฟาร์มวันนี้เรานำมานะครับนี่ก็คือนะครับมือย่างของเรานะครับวันนี้ นะฮะมือย่างของเราแล้วก็เตรียมนะครับ
เอาเจ๊เจ้า
นะ
นี่ทำไม
ปลาดุกอ่าไม่ใช่ปลาดุกปลาอะไรครับ
ปลาหมอครับ
ปลาหมอนะครับปลาหมอ
เกี่ยวอะไรแล้วเนี่ย
ปลาหมอเนี่ยชอบตายเพราะปากนะครับ นะอุปกรณ์ครับง่ายๆครับวันนี้ เหมือนมากินเขาเรียกว่ากินข้าวป่านะครับมาตั้งแคมป์นะครับสงวนฟาร์มเนี่ยฮะเห็นวัสดุอุปกรณ์แล้วโอ้โห <laughs> นะครับ นะ นะครับปลาหมอย่างนะครับอันนี้เชฟนะครับกำลังย่างนะกำลังย่างปลาหมอ
กด แท้ได้เด้อบอกได้พี่
นะครับ กำลังย่างปลาหมออยู่นะครับ นะครับกบครับ นะกบนะครับกำลังร้อนเลยนะครับรอเครื่องครับรอเครื่อง นะครับรอเครื่อง
เป็กเป็กก็หมูเด้งว่าซั่น
อ่ารอเครื่องนะครับ นะฮะ การปรุงอาหารวันนี้ครับโอ้โหง่ายง่ายครับง่ายง่ายนะครับสถานที่นะครับ นะสถานที่นะครับ ง่ายๆเลยนะครับดูบรรยากาศสถานที่ครับ
ตาเว้ย
นะฮะดูบรรยากาศสถานที่ของสงวนฟาร์มนะครับ นะผู้มาเยือนก็นั่งรอใจจดใจจ่อครับท้องร้องจ๊อกจ๊อกจ๊อกแล้วนะครับ เนี่ยฮะรอครับรอช่วงที่รอมีอะไรมาขบเคี้ยวรับประทานนะฮะ
นี่เด้ผู้กินกินให้เบิ่งว่ากินเป็นตาแซ่บให้เบิ่ง
ก็จัดกันไปนะครับ นี่นะครับ เนี่ยบริเวณ
ใส่กาก
อันนี้สงวนฟาร์มก็จะบรรเลงนะครับนะให้ผู้มาเยือนได้ผ่อนคลาย นะครับเชฟก็จะได้รับฟังนะครับดนตรีเพราะๆพร้อมกับการประกอบอาหารไปด้วยนะครับ นะก็สารวนอยู่กับอุปกรณ์ครับไม่รู้จักจัดเตรียมมาให้พร้อม
บ่ได้มา
นะหยิบนู่นจับนี่ไปเรื่อยเปื่อยครับ <laughs> ผัดเผ็ดกบของเขาครับ เชฟงอกครับเชฟงอกนะครับกำลังจะรังสรรค์ฝีมืออยู่ครับ
พอดีลง จอยจอยว่าพุ่งรถ
นะกำลังใกล้สุกแล้วครับใกล้จะได้ลิ้มรสฝีมือของเชฟงอกแล้วนะครับ
เล็บเราไม่ธรรมดาปิดจมูกปิดปากอย่างดีนะครับทำความสะอาด
ครับ ครับนะ <laughs> เนี่ยครับ
ว่าจะปิดผมแต่ว่ากลัวเสียทรง
ครับบรรยากาศ โอ้บรรยากาศบ้านๆจริงครับเห็นไหมครับกระท่อมน้อยกลางนาหรือจะเป็นกระท่อมน้อยกลางใจใครบางคน
โควิดวะ
นะครับเนี่ยฮะ
อย่างก็โมก็ติดโควิด
เชฟ กับ ผู้ช่วยเชฟก็จัดเตรียมอุปกรณ์นะครับจัดเตรียมวัตถุดิบนะครับไว้ในการประกอบอาหารครับ
แต่ยังอยู่สวน
นี่แหละครับ
ไม่ได้ฮิปโป ฮิปโปอยู่หมองได้ล่ะ
กำลังสารวนเตรียม
บ่
นะครับเมนูกัน
ก็เลยมอง
อยู่นะครับ
ของเจ้าบ่มีบ่ โอ้ ตายเลยฮิปโปเข้ามาเนี่ย
นะครับ หาได้ยากครับจะมีโอกาสได้มานั่งนะครับ รับประทานอาหาร
ตัวนั้นรถ
นะฮะใน
ศิลปะ
บริเวณแบบนี้นะครับในสถานที่แบบนี้นะครับหาโอกาสยากมากครับ นะฮะเพราะว่าโดยหลักแล้วก็ทำการทำงานกันอยู่ในตัวเมืองกันนะครับไม่ค่อยมีเวลาไม่ค่อยมี
อนุมาน
โอกาสได้รวมกลุ่มกันแบบนี้สักเท่าไหร่นะครับวันนี้ถือเป็นโอกาสอันดีนะครับ นะที่ได้มารวมตัวกันแล้วก็ มาทำอาหารนะครับรับประทานกันที่สงวนฟาร์ม นะครับบรรยากาศแบบบ้านๆบรรยากาศดีๆเลยครับวันนี้ นะฮะบรรยากาศดีๆเลยนะครับ นะ
โอ้ย
อยู่กลางป่าเขาลำเนาไพรนะครับ บรรยากาศสีเขียวธรรมชาติสุดๆครับ
เบิ่งเขาพร้อมเลยเด้อเขาสงวนฟ้าบางที่ล่มไปเบิด
นะ กำลัง นะกำลังบรรเลงนะครับ อาหารกันอยู่นะครับ
สงวนฟ้ามีเขาพร้อมมาสั่นปลาพร้อม
นะชมบรรยากาศ
เอองัวก็มี
นะครับการรังสรรค์เมนูของเชฟไปเรื่อยๆกันนะครับ นะว่า จะ รสชาติขนาดไหนครับนะครับ
เออเอาตาใส่อีกนะพ่อ เอาใส่
ผมคิดว่าหลายๆท่านก็น่าจะนะครับน่าจะอิจฉานะครับในเรื่องของ
มันไปได้เรื่องโบราณ
นะฮะสถานที่นะครับ ในการที่มาทำครั้งนี้ครับ เพราะว่าน้อยคนนักจะได้ มีโอกาสนะครับ
บอกไปเอาเกียนบักแสนมาแหน่ว่า
นะมาทำกิจกรรม แบบนี้กัน นะครับ
เออ เกียน
เนี่ยบรรยากาศบ้านๆนะครับ
เขาบักแสนเลย บ่
เฮ้ยคือบ่สดฟ้าเขียวมานี่
บ้าพนม
คือบ่สดฟ้าเขียวมานี่
รถพนมแล้วก็แล้วแหละ
นี่เลยเนาะ
นะครับชมบรรยากาศกันไปนะครับ นะปลาหมอก็ ลง ย่างแล้วนะครับอ่ะดิ้นลงแล้วครับดิ้นนะครับปลาหมอดิ้น
ของแท้ของแท้
นะครับตอนนี้ นะ
ไล่สมอง
ช่วยร่วมด้วยช่วยกันครับนะเป็นกิจกรรม
คนนี้อะไรครับ
นะครับครอบครัวนะครับเป็นกิจกรรมครอบครัวร่วมด้วยช่วยกันนะครับ นะที่จะ ทำอาหารเพื่อรับประทานกัน ใกล้เที่ยงครับเป็นอาหารมื้อเที่ยงครับมื้อเที่ยงที่สงวนฟาร์มนะครับ นะฮะ เจ้าของฟาร์มอารมณ์ดีครับ นี่นะครับเจ้าของฟาร์มอารมณ์ดี
งามสวยวิไล
อ่า
โอใส่บ้านเฮา
ไปไทย มาตก
นะครับ
ตกลงดิน
เข้าใกล้ๆอีก
งามธรรมชาติปั้นแต่ง
ครับรับฟังนะครับเพลงจากสงวนพราหมณ์ครับ
ก็แก่งลำโขงไหลลงมา ชื่นชมสมสุขอุรา
ครับ
เมื่อได้มาเยือนถิ่นโพไซ
ครับเพลงนี้
โพไซบ้านเรานะฮะ
โพไซบ้านเราเพลงนี้ยังยัง มีลิขสิทธิ์หรือยังครับหรือยัง
ตอนนี้ไม่ได้จดนะครับ
ยังไม่ได้จดนะครับสามารถ
ครับจดจดแต่ทะเบียนสมรสครับ
<laughs> เพลงนี้สามารถลงได้นะครับเนาะ นะครับ นะได้รับอนุญาตจากเจ้าของครับสงวนฟาร์มแต่งเพลงโพไซนะครับซึ่งเป็นถิ่นกำเนิดนะครับของสงวนฟาร์มนะครับ มารังสรรค์กับเชฟหงอกกันต่อครับ ลงไปแล้วครับ เครื่องปรุงนะครับ
เครื่องแกง เครื่องผัด
ทำอาหารไปด้วย ฟังเพลงจากเจ้าของไปด้วยนะครับ บรรยากาศดีสุดๆครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับนะขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวต่ออีกคลิปต่อไปนะครับในเรื่องของอ่าเมนูที่เสร็จเรียบร้อยนะครับเนาะ
โอ้ยบ่ได้กินดอก
วันนี้ก็ ขอบคุณนะครับที่เข้ามา รับชมเข้ามา ติดตามกันนะครับอย่าลืมรักษาสุขภาพนะครับอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยอย่าจนร่ำร่ำรวยๆกันทุกคนครับคลิปนี้ขอบคุณครับ
มืออันนั้นเป็นนะไปเล่านี่